สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนตัดผมนะทรงเสยนะลูกค้าเอา ปิดหูทัดหูได้นะครับทัดหูได้แต่ก็ท้ายทอยขอบางๆหน่อยนะ
ทัดหู ค่ะ ท้ายทอยขอบางหน่อย
โอเคนะครับ แต่ถ้าอยากจะตัด advance ให้ชมเลยนะครับ ความยาวนะครับ ยกขึ้นไปมาตัด เลยนะครับเลย4 นิ้วตัดทิ้งเลย วันนี้ช่างใหญ่จะมาตัดนะครับ ทรงเสยนะ ทรงเสยสั้นนะครับ แต่ทัดหูได้ด้วย ตัด ยกตัดบริเวณจุด มงกุฎนะครับจุดคราวนะครับ สี่แถว เช็คผมครับ แนวนอนครับ ค่อยๆหวีลงมานะครับยกขึ้น center สำคัญ โค้งนิ้วนะครับตามรูปศีรษะแล้วตัด นะครับแล้วผมก็จะ แสกกลางครับ ตัวด้านข้างขึ้นมาแล้วตัดไกลลายอยู่นี่นะครับ โค้งนิ้วนะครับตามรูปศีรษะแล้วตัด แถวที่1แถวที่2แถวที่3
ไม่ต้องตัดอยู่ตรงกลาง
แถวที่4 Butterfly Cutting หมุนครับ ตามรูปศีรษะ หรือเรียกว่าอะไร ทวนตามเข็มนาฬิกาก็ได้ ง่ายๆนะเนี่ย มาเรื่อยๆนะครับ ก็อากาศก็ได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับประมาณ4 นิ้วนะครับหมุนตัด หมุนตัดไปเลย หมุนตัดไปเรื่อยครับ ทวนเข็มนาฬิกาไป ความทุยจะเอาให้เลยกาดสวนแก้วไปเลยไหม ลูกค้า
อืมค่ะ
หรือเอาแค่ถึงสนามบินเชียงใหม่ก็พอ
อ่า
เอาระดับไหนความทุย
ก็แล้วแต่ช่าง
เอาสัก3 เดือนพอไหม
เอาสวยไว้ก่อน
เอาสวยไปก่อนอีก
<laughs>
<laughs> หัวเราะ
คนมีอายุแล้วก็อยากสวยนะ
ครับอยากสวย
<laughs>
ไม่มีวันจบสิ้นเลยความสวย
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรหิวสวย หิวสวยกับหิวข้าวใกล้เคียงกัน
ดีกว่าหิวแสง หิวแสงในพูดไม่หยุดนะ
<laughs> หยุดไม่ได้ความสวย
<laughs>
สวยแบบคนแก่
หลังจากตัดแนวอะไร ตัดแนวนอนก็มายกเช็คแนวอะไร แนวตั้งตัดแนวตั้งก็มายกเช็คเลย แนวนอนนะ มันจะได้หมดไง ยกขึ้นไป ก็อากาศดึงออกมานะครับด้านข้างประมาณ3 นิ้วนะ ดีลงมาเลย นะครับ 45 องศาแล้วตัดระดับไหนนะครับผมจะตัดพอดีคิ้วนะ
ๆอืม
พอดีคิ้วนะ พอดีคิ้วแล้วผมตัดเลย ตัดลงมานะครับ ลูกค้าเป้าหมายต้องการอะไรปิดหู แล้วก็หวีลงมาแล้วก็ตัด
อืม สะดวกนะ
ลากมานะครับลากมาแล้วตัด ลากมา ตัดพอดีคิ้ว นานๆทีเจอกันทีต้องตัด ให้สั้นเข้าไปหน่อยนิดนึง ดูข้างครับ ข้างก็ ตัดพอดีสักกลางหูนะครับ วางนิ้วกลางบนหูแล้วตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย ผมจะยกทุยขึ้นอีกนะ ไล่ไปทีละชั้นทีละชั้นนะ ยกขึ้น90องศาแล้วตัดนะชั้นที่1ชั้นที่2ก็ยก90ชั้นที่3ก็90ชั้นที่4ลากมาแค่45พอ ให้มันประกบกันอยู่บริเวณนี้ ท้ายทอยนี่ครับ ลูกค้าขอสั้นและบางก็จัดให้ ตามคำขอ ผมย้อนนะไม่มีเพราะฉะนั้นก็ให้เหลือหน่อย สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีอย่าเยอะ เดี๋ยวหมดอีก ก้มหัวนะครับลูกค้า ให้ลูกค้าก้มหัวไว้นะ ปล่อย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  ด้านข้างนะครับยกขึ้นมา90องศาแล้วตัดครับ90องศาแล้วตัด ตัด ทรงเสยนะครับ แต่ว่าคนไทยหัวแบน เพราะฉะนั้นต้องเสยแบบหัวทุยด้วยนะครับจะเรียนช่างนะตัดให้มันทุย นะ มาดูด้านข้างมาดูด้านข้าง ยกขึ้นไป โอเวอร์ซิสโคมคัดขึ้นไป พอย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  พอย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  ชุนให้มันบาง เอากันขอบให้หน่อย ถอดหน้ากากออกแป๊บนึงก่อน
อืม
เก็บรายละเอียดออก พอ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  เอาหน้าเอากาวออกไปก่อนครับถือไว้ก่อนเอาออกไปก่อน
เอาออกเลยก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทิ้งมีอันใหม่
ครับ หวีลงมาตรวจสอบนะ ตัดครับนะนิ่งๆนะครับนิ่งๆไว้เอาหน้ากากออกครับ ผมกำลังจะหนีบ ทรงเสย ทรงยอดนิยมทรงทวิกกี้นะครับนักเรียนช่างก็ต้องทำให้มันได้นะ ของง่ายๆ นะครับผมใช้การขอบนะ ไถคนอ่อนออกให้ ไถทิ้งไปเลย จิกลากจิกลาก ผมจิกลากลอยๆบนอากาศนะ ผมใช้นะครับปัตเตอร์เลียนวอล ดีเทเลอร์นะ LI นะครับรุ่นไร้สายนะ มันจะกันขอบกันจรได้ดีนะครับแล้วก็เก็บขนอ่อน ให้เราได้ดีนะ อยากได้สั่งซื้อมาได้ ทีมงานช่างใหญ่มีจำหน่ายนะ ชุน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 ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ทำไมต้องชุนซ้ายขวาเยอะนะเพราะว่าผมมันงอกขึ้นเยอะ มันงอกเยอะแต่ท้ายทอยบริเวณตรง center นี่ไม่มีนะเพราะฉะนั้นก็อย่าทำตรงนี้นะครับทำได้อาจจะนิดหน่อย ยกชั้นที่2ขึ้นมาชุนชุนชุน นะครับดูหน้างานด้วยนะ ชั้นที่1เห็นไหม ชั้นที่2แล้วก็ชั้นเลยชั้นที่3ชุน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  ชุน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  ให้สวยให้สวย ต้องสวยต้องสวย นะ ท้ายทอยก็อะไรพอดีแล้วเนี่ย สั้นกว่านี้ก็ไม่สวยแล้วมันเลยสวยนะ ครับจอนก็ให้มันอยู่ระดับอะไรติ่งหูพอดี นะครับ โอเค นะครับเขย่าไปเขย่ามานะครับผมก็รู้เริ่มรู้สึกว่าจะแห้งใช่ไหม แล้วก็ลงเทคนิคนะครับ แถวที่1 stroke cut แถวที่2 stroke cut stroke ที่3ก็ stroke cut แถวที่4แถวที่5แถวที่6 stroke cut เอาความหนามันออก get out volume แถวที่7แถวที่8มาเรื่อยๆแถวที่9แถวที่10 11 12 13 14 15 16 17 18เห็นไหม ตะเลยขึ้นไปข้างบนอีกนะก็ได้ถ้าตรงไหนมันมีรู้สึกหนาใช่ไหม ครับดัดก็ให้ดัดวางแกนเป็นทรงเสยนะครับ หรือจะ 3-4 แถวก็ได้สับวางได้หมดเลย ประเภททรงเสยนะครับ เพราะลูกค้าอะไรหัวโต ผมยาว นะครับไม่ใช่สาวบางโพนะ นี่สาวเชียงใหม่ครับสาวเชียงใหม่ สาวเหลือน้อย stroke cut เห็นไหม จับมา stroke cut นะ เทคนิคนี้นะครับใช้ได้ทั้งผมหญิงผมชายนะครับเขย่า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  วันนี้เสยไปหลังบ้านหรือว่าเป๋ๆครับ
ยังไงก็ได้
เอายังก็ได้
เอาช่างว่า
เอาเสยขึ้นมาหลังบ้านเลยแล้วกันง่ายๆ stroke cut นะครับ stroke cut ยังไงก็ได้ ตามใจช่างสบายแล้ววันนี้
อืม ตามใจช่าง
ตามใจช่าง ช่างว่าสวยก็คือสวยนะ
อืมใช่
ได้เลยครับพี่น้อง
ไม่ได้ตามใจฉัน ของพี่อ้อเขาแบบ
ใช่
ใช่ไหม
แต่
ขาวจะหมดหัวแล้ว
ค่ะ
ว่าขาวจะหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> พอใดแล้วไม่เห็นดำ
วันนี้ขอบคุณนะครับลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอวันนี้ใส่แว็กใส่สเปรย์ไหม
ใส่หน่อย
นิดหน่อย แว็กใส่สเปรย์มาเลย ให้ทอยพี่ป้อมกระจกมา ส่องเลยครับส่องเลย
อืม
ข้างหลังพอดีนะครับให้ทอย
ค่ะเที่ยวก่อนมันหนาไปหน่อย
ใช่ใช่ปล่อยดิ เที่ยวนี้โอเคนะ
ค่ะ
ครับ
ได้
ฉีดสเปรย์ใส่แว็กเลย วันนี้ขอบคุณลูกค้าอยากจะตัดผมช่างใหญ่ 1,000 บาทเนาะจองคิวล่วงหน้าเข้ามาร้านอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs>
สเปรย์ฝุ่นไม่หนา